รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรามาฝึกสมาธิเพื่อเรียกสติให้พร้อมกับการทำงานในวันนี้นะคะ กับดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณค่ะ ในรายการดูดีมีธรรม วันนี้มีสิ่งดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมเช่นเคย หลังชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมาค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
คุณผู้ชมคะช่วงแรกเรามาพบกับท่านพระอาจารย์ เพื่อฟังธรรมเทศนาในช่วงธรรมอุทัยกันค่ะ แต่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ดูดีมีธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ โมเดิร์นไดทีวีช่อง 9 อยู่ในขณะนี้และก็ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน โยมในช่วงนี้ก็เป็นเดือน ที่เราท่านทั้งหลายกำลังเตรียมพร้อมที่จะส่งท้ายปีเก่าของไทยเราแต่โบราณคือวันตรุษ นะตรุษเป็นวันสิ้นปีเก่าของไทย แล้วก็สงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่นะของไทยเราแต่โบราณ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต่างก็ขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีก่อนที่ปี เก่าของไทยจะผ่านพ้นไป ในสิ้นเดือน 4คือแรม 15 ค่ำนะสิ้นเดือน 4เป็นการสิ้นปีศักราช ของไทยแต่โบราณแล้วก็วันสงกรานต์คือขึ้นปีใหม่ของไทยแต่โบราณ แต่ว่าในช่วงนี้เราท่านทั้งหลายก็มารวมพลังรวมใจกัน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รวม100 ล้านดวงใจ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการมาร่วมกันสร้างอุโบสถไม้สัก3ชั้นนะฮะ เป็นอุโบสถไม้สัก3ชั้น รวมพลังรวมใจ100 ล้านดวงใจสร้างอุโบสถ หลังใหม่ถวายเป็นพุทธบูชาถวาย เป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มาร่วมสร้างอุโบสถนะรวมพลัง100 ล้านดวงใจคนละ1 บาทนะไม่ต้องมากโยมคนละ1 บาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ เราสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่านด้วยการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่านก็100 ล้านดวงใจอีกเช่นกัน ไถ่ชีวิตโคกระบือท่านละ1 บาทญาติโยมท่านสาธุชนก็ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายมาร่วม นะบริจาคสร้างอุโบสถคนละ1 บาท ไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระราชกุศลแด่พระองค์คนละ1 บาทช่วงบันทึกรายการนี่หลวงตาก็ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะพาญาติโยมท่านสาธุชนที่มารักษาอุโบสถศีลไป ร่วมลงนามถวายพระพร100 ดวงใจของพวกเราท่านทั้งหลายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านที่วัดพระแก้วพานพุ่มดอกไม้แจกันที่ญาติโยมท่านสาธุชนหรือว่าพระสงฆ์สมณเณรข้าราชการ ทั้งหลายนำไป ลงนามถวายพระพรพระองค์ท่านนั้นพระองค์ก็ทรงพระราชทานไปยังวัดวาอารามต่างๆนะฮะถวายสักการะบูชาพระพุทธรูปที่ ศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวาอารามต่างๆวัดหัวกระบือก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับพระราชทาน พานพุ่มดอกไม้แจกันที่พระองค์ทรงพระราชทานให้เจ้าหน้าที่กรมวังที่ประทับนำมาถวายสักการะบูชาหลวงพ่อโตอยู่เป็นประจำก็เป็นพระมหากรุณาเป็นล้นพ้นที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาเมตตาต่อวัดหัวกระบือนะฮะ ก็ฉะนั้นในช่วงนี้งานบรรพชาสมณเณรภาคฤดูร้อนถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวัดหัวกระบือก็ได้จัดถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ในวันที่ 10 เมษายนหลังจากโรงเรียนปิดเทอมแล้วฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสมาร่วมมาเป็นเจ้าภาพ บรรพชาสมณเณรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวัดหัวกระบือแห่งนี้ในวันที่ 10 เมษายนนะร้อยล้านดวงใจอีกเช่นกันบวชสมณเณรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วเมื่อมาถึงวัดหัวกระบือแล้วก็ยังมีบุญกุศลมากมายหลายจุดหลายที่โดยกันวันที่ 2 เมษายนที่สวนถวันลานบุญก็จะมีพิธีสวดโสหาบูชาทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอัญเชิญมาแผ่บารมีปกปักรักษาองค์เจ้าความมหากษัตริย์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์โดยเฉพาะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 2 เมษายนนี้ฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้หลวงตาขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจ บุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้และด้วยอำนาจด้วยบุญบารมีของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอกราบอาราธนาอัญเชิญมารวมปฏิบัติเดชะวรปัจจัยแผ่บารมีปกปักรักษา ชาติศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน ขอญาติโยมท่านสาธุชนที่จะติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม